ตุลัง
โยมาวิเทสยมังคลานิ
สัตตัง
วาทา
พุทังอันตวามุนินโท
เตชยมังคตมา
ชาวิธินาชิตวามุนิตันเตสัสสะภลานิทุขสุตัตตะเหนาวิ
จโนทินาทิ
ตวานาเนกาตายสัพพปานินังโบริปัตโต
สัมโพธิโหตุเตสย
วัจจโนเอวังตวังปะภะตังนังกายตวาลลพันตาเท
ภาสะภาสัง
ลตานังเตนัง
กตายานุภาเพเตโลกาสะเพเตอันตรายเพเตวัฏโกธานาวัฏโกสีโกภาลาวัฏโกทานังลาภะคังโอทิจายาสาวาสตาวาสาจาวันตุสาภามันตุเต
ภวันตุสาม
ภามามานุภาเว
ภวันตุสาม
ภามาโสเต
ที่อ่านไล่ซื้อบริจาคบ่ เพราะว่าไม่ก็มาเพื่อตั้งทุกภาคส่วนได้บ่แม่นว่าให้แขกมาฮอดเจ้าภาพยังบ่ทันลงมา เห็นแน่ใด เห็นแน่ใดก็มาแล้วก็ยังว่าเออเห็นเจ้าภาพก่อนก็ยังไข่ได้เนาะ
ให้ผู้เขียนนั่นแหละ
อ้าวผู้เขียนใช่แหละ เออ มาเด้อมาเด้อมาอ่านเด้ออ่านรายชื่อรายนามบริจาคแก่วัดศิลป์บริจาคมหาสังฆทาน อืม อ่านแต่วันที่สิบสี่เด้เออ เออ อืม พญาเสียกบ่สิอ่านอ่านให้แน่ เออ เออผู้ไว้แน่อ่านแน่ เออ เอาเอา
โลโล อ่ะมีหยังก็ขออนุญาตบัดคำเด้อขอน้อมนมัสการ ครูบาอาจารย์ท่านน้องบรรทาเฮาทุกหน้าทุกครอบครัวบ่ว่ายิ่งซ้ายหน่อยใหญ่เด้อ เฮ็ดหน้าที่ซอยกันแต่มื้อนี้หามื้ออื่นพี่น้องเฮาเนาะ เออคือท่านเลขานายบาทเนาะมาบ่ได้ เออถือว่าก็ได้มาทำบุญทักบาตรเฮาก็สมเออความเจ็บเป็นอุบัติเหตุ อ่าเนี่ยเป็นสหพันธ์แม่ยิ่งสุดใหม่เพิ่นแน่เนาะน้ำผ้าแล้วเฮ็ดจะได้ ในหาทานนั้นเนาะ ทานที่หายังบ่สบายบ่หรือจะได้ก็ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางสหพันธ์แม่ยิ่งเฮาเนาะ แนวใดก็ขอวิงวอนและฟังพร้อมกัน อยู่ด้วยความสมานสามัคคี เนาะ เมื่อวานนี้ก็ขออนุญาตประกาศให้ทราบบรรดาเฮา เปิดกองประชุมใหญ่สหพันธ์นักรบเก่าเนาะก็ได้ทานบุญปอนบุญ มานุธรรมเพื่อเป็นประธานสหพันธ์นักรบเก่าหน่วยบรรทาเนาะ ที่สองก็อยู่แล้วนั่นเนาะไปยากมายากพี่น้องฝนตกก็บ่หานมากเนาะ ให้มันสำเร็จในขั้นต่อไปเนาะทั้งนี้ก็สิมีคำบอกคำว่าสำนักเด้อก็สิมีสำนัก
บาท เงินห้าสิบบาท น้ำนู้นางนี่ยันว่าเอาน้ำมาหานะ พ่อพี่น้องขออนุญาตหลายๆเนาะเอาเงินห้าสิบพันกีบแม่คุณแม่คำจันทร์เฮาแม่แต่ง มานน้ำหวานหนึ่งโหลที่เราหกสิบโต น้ำสองโหล แล้วก็มีเท่าหนึ่งบริจาคหนึ่งร้อยบาท พี่น้องบริจาคในมื้อนี้เนาะต่อกันไปเลยแล้วก็มีแม่การห้าสิบบาทแม่ผู้วันสมในเข้ากันหนึ่งร้อยบาทบริจาคนะครับคู่เพชรสมรน้ำสองโหลเงินหนึ่งแสนกีบแล้วก็แม่ เทียนสองคู อำค่าน้องฟองครอบครัวสองแสนกีบ เอาพี่น้องเอ้ยสาธุได้แต่ละมือบุญคุณนั่นในซอยสู้ แนะนำส่ง
พูดอ่ะ เอาต่อ มันก็ไป
แล้วก็กรวดน้ำพี่น้องครับ ที่มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมทานพี่น้องฝั่งซ้ายสปป.ลาว กรวดน้ำ สาธุสาธุสาธุ สาธุ สาธุสาธุ
แม่ผู้ลูกแม่ผู้เพชรเท่านี้เนาะเป็นจำนวนหนึ่ง
พี่น้องลุงหมีอีสานใต้มาหัวบุญร่วมท่านกับพี่น้องแขวงสาละวัน
ที่เป็นพระราชทานน้ำใจของครอบครัวแม่ตู้พ่อดำเฮา
วัดบ้านท่าขึ้นมาซั่วเมืองละครเพ่ง
และก็ยังมีครอบครัวคุณพ่อเพิ่มผู้เฮาแล้วก็น้องใหม่
มีแต่สายบุญมาพ้อกันที่พี่น้องโอ้ยอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุอ่าพระรักษาบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อเจ้า
เออมาบริจาคทานเป็นสิริมงคลสำหรับงาน มหาสังฆทานบาทาของเฮามื้อนี้ พี่น้องเนาะจังสิได้ถวายทานนำพี่น้องน้ำใจแก่ออกตนญาติโยมพี่น้องชาวพุทธบ้านทาคันซัวเฮาเนาะจังสันก็ให้มีน้ำใจเด้อพี่น้องทุกคนเนาะหรือว่าทุกครัวเรือนสมบูรณ์ปานใด เพราะถ้าว่ามันบ่สมหมอปานใดพอได้จอดรถเฮา
เออสายบุญสายบุญพี่น้องเนาะโอ้ยสุดยอดสายบุญสองฝั่งโขงเด้อ โอ้ครับสาธุสาธุโอ้ยสาธุสายบุญน้อยพี่น้อง ลูกสาวลาพ่อใหญ่กัน ฮะ สาวลาพ่อใหญ่กันบรรทาขนุซัวเมื่อละครพิงพิเพ่งพี่น้องแข้งสารวันโอ้ยมีโอกาสร่วมบุญร่วมทานนะเพิ่นสาธุเด้ออยู่ดีมีแห้งทุกคนเด้อ